มีพระเอกในใจ หรือยัง ผู้มาทีหลัง พอมีความหวังหรือเปล่า นี่คือคำถามจากใจ อยากได้คำตอบจากสาว หลังจากที่ได้ยินข่าวพระเอกคนเก่าเขาเดินจากไป
รอโอกาสให้เธอหัน มองอยากเป็นเจ้าของตำแหน่งคู่สมหัวใจ รับคน มาแทนหรือยัง ความหลังเธอเคลียร์ยากไหมสเปคเธอคิดมีไหม ฉันพอเข้าข่ายไม่น้อง
ขอเป็นพระเอกหน้าใหม่ อยู่ในใจของเธอมีความภูมิใจเสนอรักจริงกว่าใครไว้ ล่อ
ถ้าเธอให้สิทธิ์ จะปิดแพ้ที่เขาต่อ ทุ่มเท ใจที่เคยท้อ สานต่อสิ่งที่เธอฝัน
เป็นพระเอกตัวจริงของใจ บทยากแค่ไหน จะทุ่มเทใจให้ผ่าน
ชีวิตทุกฉากสดใส กำกับด้วยใจรักกัน
คู่พระคู่นางในฝัน อยากให้เป็นฉัน กับเธอ แพทยา คงไม่ปฏิเสธความรัก ของกระหม่อมเป็นแน่นะพระเจ้าค่ะ
แพทยาไม่กล้าบังอาจ ที่จะฝืนใจตัวเองได้
แค่นี้ดอกฟ้า ที่หล่นมากลางใจ ของข้ามังนาลา ข้าภูมิใจที่สุด
ขอเป็นนางเอกหน้าใหม่ อยู่ในใจของเธอ
มีความจริงใจเสนอ รักจริงกว่าใครไว้ ลอ หากเธอให้สิทธิ์จะปิดแผลที่เขาต่อ ซ่อมแซมใจที่เคยท้อ สานต่อสิ่งที่เธอฝัน
เป็นนางเอกตัวจริงของใจ บทยากแค่ไหน จะทุ่มเทใจให้ผ่าน
ชีวิตทุกฉากสดใส กำกับด้วยใจรักกัน คู่พระคู่นางในฝัน อยากให้เป็นฉัน กับเธอ โอ้แม่มะม่วง หวานล้ำ ไม่ผิดกับน้ำ พึ่งรวง พี่ขอ เป็นมด ชิมรสมะม่วง จะขอตากตวง ก่อนแต่ง
ปากหวาน
ถ้าได้ ลิ้มรส สักหน่อย ก็คงอร่อย ไปนาน มะม่วงก็สด รสก็หวานคนคอยรับทาน คอแห้ง คงซึมซาบถึงสวง เชียวแม่ มะม่วง นอกแสง
นี่พ่อเจ้าชู้ หน้าสด
สดเลย
มังเป็นมดเป็นปวก
จริง
อร่อยลิ้น กินสะดวก เชิญพ่อ มดปวก มดแดง อย่ากอดแช่ อยู่เฉยๆเดี๋ยวลูกจะเลยหลวงดิน
จริงเหรอ
ถ้าอยากกิน ก็เชิญกิน จะไม่ ได้ยินโต้แย้ง เป็นของสดสดรสมะม่วง ยังไม่มีด้วง หรือแมง
ทัศยา เป็นบุญของข้าจริงๆนะ ที่ทัศยาลดตัวมาเจรจากับพี่
เฮ้ หนุ่มสาว นั่งเคียงเอาน้ำเสียงคุณโถ
วันนี้อย่าไปไหนนะ
ไม่ไปไหนหรอก
เจ้า
อยู่คุยกับพี่ก่อน
จ้ะ
แม่คุณ
จะอยู่ตรงนี้แหละ
แฟนข้า มันจะแย่งแฟนสาวโถว่าเจ้าอุตสา เพื่อนกันนี่มันกล้า
พี่มาลา
มาแกล้ง
สัญญานะ
ว่าเราก็
ว่าจะไม่ไปแลสาวอื่น
เล ยใจนักเลง จำเป็นต้องเข่งให้ช้ำ
เพราะว่าเจ้าผู้ชายเนี่ยเชื่อไม่ค่อยจะได้
เอามา อวดเก่ง
เพราะอะไรจ๊ะ
วางกำเหล่านี้ก็ลำมีแรง
เจ้าชู้นะสิ
มองเห็นหน้าเอายิ่งมันใจ คิดทำอวดใหญ่ พยอง เดี๋ยวจับเชือด ให้เลือดไหลนองคิดมาลำพองโต้แย้ง
เอาว่ามันแสบสวงจะแย่งมะม่วงน้องแสงเอาว่ามันแสบสวงจะแย่งมะม่วงน้องแสง สุดที่เสแสงละปาใส แล้วมันช่างกล้าคิดว่ามาก้าวกายโทว่ามันช่างกล้าคิดมาก้าวกาย และต้องให้หจอดป้ายเสียงแป่ง
เจ้าชูนักนะ
จะชิงมะม่วงชิ้นมันเอามึงอย่าฝันให้เมื่อย มันก็ต้องเจอเดือย หมดแดง
พออะไรได้อย่างไหม
ต่อได้แล้วจ้า
ได้ไหม
จัดการเลยท่านพี่
มังนาลา
บัดซบจริงๆ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ถ้าไม่เห็นกับสายตาคงไม่เชื่อเป็นแน่แท้
มังสุรเดช หมายความว่าอย่างไร
หญิงที่เจ้าได้นั่งเคียงข้างนั้นคือหญิงคนที่ข้าพเจ้ารักมากที่สุดคือยอดดวงใจของข้าพเจ้า คงไม่มีโอกาสนักหรอกที่จะให้เจ้ามาแย่งยอดดวงใจของข้าพเจ้าไป ระหว่างหญิงหนึ่งกับชายสอง มันหมดทางที่จะเลือกมันต้องเหลือเพียงตัวเลือกหนึ่งเดียวเท่านั้นคือท่านกับเรา
ช้าก่อนมังสุรเดช ท่านกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เราเองแพรสยาผู้นี้ บอกกับท่านตั้งแต่เมื่อไหร่ ว่าเราแพรสยาผู้นี้รักท่าน เปล่าเลยเราไม่เคยบอกท่านแม้แต่ครั้งเดียว บุคคลที่เรารักคือมังนาลาต่างหาก
พูดไปได้
โอ้โห เปรียบเสมือนเข็ม ที่ทิ่มแทงดวงใจของข้าพเจ้า เป็นล้านเป็นล้านล้านเล่ม มันเจ็บเจ็บ เอาสิวะ
มังสุรเดช
อยากจะรู้นะ
หูท่านคงไม่หนวก ได้ยินชัดเจนแล้ว ข้าไม่อยากมีเรื่อง แต่ถ้าหากว่า ระหว่างหนึ่งหญิงสองชาย จะสู้กันเพื่อเอาแพ้เอาชนะ ก็เอาสิวะ
กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ข้าเลือดทหาร กูจะไม่ถอยเลยแม้แต่เพียงก้าวเดียวเข้ามา
ว่ามึงจะมีดีสักแค่ไหน
มังนาลา
จัดการเลยท่านพี่
ระวังด้วย
ระวังตัวด้วยนะ
ข้าเองนะ
แพรสยาจะเอาใจช่วย
อยากจะรู้นักว่าหญิงคนที่เขาได้เลือก มันจะมีฝีไม้ลายมือสักเพียงใดวันนี้ถ้าหากกูแพ้แม้แต่ก้าวเดียว กูจะยอมยกหญิงผู้นี้ให้เป็นยอดดวงใจของมึงแต่ถ้าหากกูชนะหญิงผู้นี้กูขอแล้วกัน
อย่าเสียเวลา
ระวังนะมังนาลา
เดี๋ยวจะสู้ไม่ได้แล้วลุก
ตาย หยุดก่อน
ทรงพระเจริญพระยาค่ะ มองนารา มองสุรเดช ท่านกำลังทำอะไรกันข้าพเจ้าไม่รู้ แต่รู้ไหมว่าตอนเนี้ยมุกอมาตย์เราอมาตย์ไปรอกันที่หน้าท้องพระโรง
หมายความว่ายังไง
องค์กษัตริย์กำลังจะเสด็จกลับเข้าสู่เมืองเราแล้ว
เจ้าพี่กำลังจะเสด็จกลับ
เป็นความที่พระองค์อังสุมา
มังนาลา ถ้าอย่างนั้นหญิงจะต้องไปขึ้นเฝ้าเจ้าพี่ก่อน เอาไว้มีโอกาส เราค่อยพบกันใหม่
โชคดีนะพระเจ้าค่ะ
ทรงเสด็จเถอะพระยาค่ะ
วันนี้ถือว่ามึงเป็นผู้ที่โชคดีที่สุด แต่จงจำเอาไว้ว่า วันที่มึงจะโชคดีนั้นน่ะ คงไม่ได้มีบ่อยครั้งนักหรอก วันข้างหน้า มึงอาจจะเจอยิ่งกว่านี้ก็ได้
แล้วอย่าลืมล่ะข้าจะรอ
โอ้โห ไอ้นี่มันเล่นไม่เลิกวะนะเนี่ยมังนาลาเราเอาใจช่วยท่านเว้ย
ไปเถอะอย่าเสียเวลาเลย
ไป รอรับเสด็จกัน วันนี้พระองค์ท่านเสด็จกลับ
นั่นสิ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ทรงพระสง่างามไหม
เหมือนเดิมเชียว
แล้วมาใส่ชุดเหลืองพระองค์จะนึกว่าเอาพระมารับนะเนี่ย
เอ้ยสีประจำตำแหน่งเรา กลับมาสักทีสมกับความคิดถึงของพวกเรา ใส่สีอังคารด้วย
ใช่ที่ไหนเล่า
ทำไมล่ะ
นี่สีอะไร
สีอังคาร
ทำไมเป็นสีอังคาร
อ้าวอังคารชมพูป่ะล่ะ
เอางั้นพวกเราก็ไม่วันจันทร์แล้วเนี่ย
ก็ใช่สิ ทรงพระสง่างามเหมือนเดิมจริงๆ ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
นั่งเหมือนพระมาฉันเพลเลยนะเราเนี่ย
มหาดเล็ก
มาทุกครั้ง มา ทุกครา ท่าน เวทนา ปราณี ไม่ให้เป็นสอง มองสี
สวัฒนี เกื้อหนุน ท่านมีพระคุณ อันล้ำค่า ลูกขอบูชาเชิดชู ไม่คิดหลีกหลบ ลบลู ถึงแม้ จะสู้ดับสูญ ผาภูมิอยู่ได้ ในวันนี้ แม่แม่อารี รุมรัก เพียงมอบหัวใจ ไม่ไกลจาก แม่แม่ช่วยรัก คอยลุน พระคุณนี้ ขอตอบสนอง ผาภูมิมาร้อง มารำ บริษัทโลด ให้เลิศล้ำท่านเป็นผู้นำเกื้อหนุน หากผมนั้นดัง ขึ้นวันใด ผาภูมิ ขอใคร แทนคุณ เจริญสุขเถอะ ทุกคน
พะยะค่ะ
ทรงพระเหนื่อยไหมพะยะค่ะเสด็จกลับมาใหม่ๆอุ้ยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทรงพระเกษมสำราญเปรมปีสีอะไรเดีย
สีสุกนี่แน่
สีสุขก็แล้วกัน
มานาลา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ข้าจากพวกเจ้า ไปทั้ง2 ปี เจ้าทั้งสองคนยังหล่อเหมือนเดิมนะมานาลาและสุรเดช
ขอพระทัยฝ่าพระบาทพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่าน เยินยอกระหม่อม มากเกินหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ ก็คงไม่แตกต่างกับพระองค์ท่าน กระหม่อมภูมิใจนัก ที่พระองค์ท่าน กลับสู่แผ่นดิน แผ่นดินของเรา ก็จะได้มีความสุข อย่างที่ปัจจุบันเป็นอยู่พระเจ้าค่ะ
มังนาลา
ขอเดชะ2 ปีกว่าที่ผ่านมา เจ้าพี่เสด็จไปไหนมาเพคะ
เจ้าอย่ารู้เลย พี่ไปตามหาหัวใจของพี่
อ้าวทำหัวใจไปหล่นไว้ตรงไหนล่ะ
เอาอยู่ยังไงไม่มีหัวใจ
แล้วจะหายใจยังไง
ไอ้ทะลึ่ง
เอาพระองค์บอกไปตามหาหัวใจ
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย บ้านเมืองของเรา สงบสุขดีเพคะ
ไม่บอกพี่ก็รู้ ว่าบ้านเมือง จะสงบสุขไม่ได้ ถ้าหากไม่มีขุนพล คู่บุญบารมีด้วยพี่ เช่นมังนาลา และสุรเดช ทหารฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาของพี่
พระองค์ท่านไม่รู้หรอกเวลารับตาพระองค์สองคนน่ะมันกำลังจะฆ่ากัน
ก็งั้นเนี่ย
เฮ้ย
พะยะค่ะ
แกสองคนมาก็ดีแล้ว
พะยะค่ะ
คำสั่งของฉัน ที่ให้ แกทั้งสองคนไปลาดตระเวน ออกตัวตา เข้าสู่เมืองเล็กเมืองน้อย ธิดาของเหล่าหัวเมืองต่างๆ เป็นยังไงบ้างวะ ฮะ
ภารกิจที่พระองค์มอบให้พวกเกล้ากระหม่อมสองคนก็ไม่ได้อยู่เฉย
ไปหลายเมือง
แยกกันทำ
ไปหมดทุกเมืองพะยะค่ะ
ส่วนเจ้าเนี่ยเขาจะไปทางเอเชีย
พะยะค่ะ
เกล้ากระหม่อมก็อยู่ทางเอเชียเจ้านี่เขาจะไปทางยุโรป
จริงๆเหรอ
พระยาค่ะดูหมดว่าไหนที่จะเหมาะกับพระองค์พระองค์จะได้สุขใจ
ใช่
มึงทั้งสองคนไปหลายหัวเมืองต่างๆ
เมืองอื่นนี่เขาดีนะสบาย ก็โอ้ยน้ำท่าไม่เยอะเหมือนบ้านเรานะ
ทำไมล่ะ
บ้านเราไปไหนมาไหนก็ให้เปียกเชียว
อ๋อของเราไม่ได้สั่งแห้งนี่มันก็ต้องมีน้ำสิ
ไปมาหลายเมืองครับ
โบราณเขากล่าวไว้เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
พะยะค่ะ
แกสองคนพูดภาษาเขาได้หรือไง
ถ้าทางเอเชียนี่เอาจะทุกประเทศดีกว่าก้าวกระหม่อมเข้าไปแล้วพูดได้ทุกประเทศ
ครับ
จริงๆอะนะ มึงอย่าปลดกู
ใครจะปลดกล้าปลดพระองค์
เอาอย่างนี้ดีกว่า เอเชีย ใกล้ๆเมืองของเรา ภาษาจีนได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหม
เอาทุกจีนเลยไต้หวันฮ่องกงเอาแบบ จีนเอาทุกจีนเลยดีกว่าพระองค์ต้องการแบบไหน
นี่เอา จีนกลางง่ายๆดีกว่า
พระองค์ทรงถามมาข้ากระหม่อมจะตอบให้เป๊ะ
เอาแบบ basic เด็กๆเขาฟังดูเขาก็รู้
ตอบไปเลยนี่เป็นจีนนะจีนอยู่ไต้หวัน
ใช่
พ่อเขาย้ายไปอยู่ใต้ถุนแล้ว
ใช่พออยู่ใต้ถุนตอนนี้อยู่บนหลังคาแล้วน้ำท่วมเลยต้องฆ่าทิ้งเลย
หนึ่งภาษาจีนว่าอะไรวะ
หนึ่งภาษาจีนก็เจ๊ก
<laughs> มึงได้ดีกว่า
เอาได้
สอง
เจ๊หนอ
สาม
ซา
สี่
สี่
ห้า
โง่
หก
ลัก
เจ็ด
ชิก
แปด
โป้ย
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
เฮ้ย
มันจีนตรงไหนเนี่ย
เก่าจับ หน้า
แม่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊กเจ๊กเจ๊กดูยังไง เด็ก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 
หนึ่งสี่หนึ่ง
บอกแล้ว
เจ๊กสี่เจ๊กนี่
เจ็ด
อันนี้งงงงงงงซาซาซาโง่สาวเจ๊กหนอซาสี่โง่ลักเจ๊กปุ้ยเก่า เจ๊กหนอซาสี่โง่ลักชิกชิกชิก
แม่
โอ้ยพระองค์เลียงเลียงเด็กอย่าข้ามข้ามแล้วงง
10 10 10
จับจับจับ
แล้วก็บอกว่าแม่เดินสาย
มันสายไหนแล้วแม่เดินสายไฟ
แสดงว่า
แล้วมึงอ่ะ
หม่อมฉัน
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้พะยะค่ะหม่อมฉันเคยเรียนไอ้นั่นมากศน.มานะ
กศนนี่อะไรวะ
กลุ่มสอดแนม
โอ้โห
หนึ่งภาษาอังกฤษเขาว่า
วัน
2
2
3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10
11
1 1
เฮ้ย
เฮ้ย
11อะไรวันวัน
มันจะมาวันวันได้อย่างไรวะ
วันวันนี่
เดี๋ยว
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
1 วัน
เราวันวันไม่11หรือพะยะค่ะ
หนึ่งสองตัว
12
วันแม่
อ้าว
13
วันสงกรานต์
14
วันวาเลนไทน์
15
วันหาหวย
อุ้ย
และ16แล้ววะ
วันหวยกินพะยะค่ะ อย่าให้ถึงวัน17นะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
จะต้องหนีหวย
จะหนีทำไมล่ะ
ไม่มีเงินให้
โอ้ย
เอาละเอาละ ขอบใจเจ้าทั้งสองคนไม่เจอกันเสียนานตั้ง2 ปี
พะยะค่ะ
ยังเป็นตลกหลวงเหมือนเดิมนะพวกแกสองคนเนี่ย
ก็คิดถึงพระองค์เหมือนเดิมพระองค์หล่อยังไงก็หม่อมก็ยังตลกกันเหมือนเดิมเช่นนั้น
คือทรงได้โปรด คือหม่อมฉันไปมาหลายเมืองได้มาแต่ชื่อพะยะค่ะ
ได้มาแต่ชื่อเหรอ
ได้มาแต่ชื่อก็เริ่มจากเมืองแขกเลยนะพระองค์
เมืองแขกเหรอ
เมืองแขกเนี่ย ชื่ออะไรนะฟ้าหญิง ลูเป็นร้อย
โอ้โห
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไอ้สันดาน
ทำไมพะยะค่ะ
ราณีเทียบพระที่ด้วยกูอังสุมา เดินไปไหนมาไหนพาเสด็จเรียบเมืองชื่อมันจะน่าเกลียดอะไรนะ
เป็นรังผึ้งเลยนะเป็นร้อยเนี่ยขอเดชะสำเนียงมันไม่ออก ใช่รูปันลอยหรือเปล่า
นั่นแน่นั่นแน่
รูปันลอย
นีรูปารอย
พะยาค่ะ
ไม่รู้บอกนึกว่ารูเป็นร้อยรูเดียวก็แย่แล้วนะ
ไม่ใช่ผึ้ง
ไม่เอา
ทรงได้โปรด
น่าเกลียด
อย่างนั้นเมืองนี้ไม่เอางั้นเอาเมืองญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นขาวสวย
ขาวสวย
ผอมบาง
ชื่ออะไร
ชื่อมิชิโกะแบดะพุทธเจ้าค่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้ก็เมืองแขกนี่เมืองญี่ปุ่น อะไรนะ
มิชิโกะแบดะ
ไม่เอาหรอกไปไหนมาไหนราณี
ไม่เอา
น่าเกลียดน่าเกลียด
ของกู มา อะไรน่าเกลียดมาบงมัด
แบบดะไม่เอา
ไม่รู้นึกว่าเปิดท้ายขายถูกกันเซ
ไม่เอา
เอ้ย
คือเมืองสุดท้ายแล้วมาจากเมืองอะไรนะ อะไร รัฐละวิถี
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กลานวิถีมันในเมืองไหนว่าวิถีมันถนน
ลายวิถีในกรุงเทพเขา
มันถนนเมืองอะไรเมืองอะไรติ๊กตักติ๊กตัก
เขามีแต่โรมวิถีใช่ไหม
นั่นแน่
นั่นแหละ
ลงวิถีแน่
ผมเคยไปรู้ด้วยรู้ด้วยรู้ด้วย
ฟ้าหญิง
ชื่ออะไรชื่อ
เพชรน้อยพะยะค่ะ
เพชรน้อยเหรอ
พะยะค่ะ
ทรงพระงามด้วยวาจาและใบหน้าผิวพรรณ
ก็ดีเหมือนกัน
พระองค์ชอบชื่อเหรอ
ชื่อก็ไพเราะ
หรือจะเอารูเป็นร้อย
เฮ้ยไม่เอา
ข้าอยากจะปะหน้าด้วยนาง ว่าเพชรน้อยนางนี้ นางจะงามสมคำเล่าลือหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ขอมีคำสั่งให้เจ้า
พะยะค่ะ
มังกะแท้ จงเร่งเดินทาง เข้าสู่ยังเมืองของโลมวิถี เป็นราชทูตลิ้นทอง ไปสเก็ตภาพนางมา แล้วสืบให้รู้ว่า คำเล่าลือกล่าวขาน นางยังงามเป็นจริงหรือไม่ ข้าให้เวลาเจ้า7 เพลา ให้เจ้าโชคดี
พะยะค่ะ
รีบไปรีบมา
ทำให้สำเร็จดังพระองค์ท่านสั่งใช้
ไงบ้าง
พระบิดา
เพชรนิน เพชรนินลูกพ่อ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรหรือลูก
อุทุมพรทำหน้ากำฉันแตกพระเจ้าค่ะ
อุทุมพร อุทุมพรอยู่ไหน
นี่อะไรกันเนี่ยพี่คะเจ้าพี่ ผมฉันไม่ยอมนะพี่คะ
ไม่ต้องกลัวศรีสุดา
ชำระความครั้งนี้กำฉันด้วยพระเจ้าค่ะพระมารดา
พี่จะตัดสินความให้
หน้ากำจะเสียโฉมหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาแล้วนะไอ้อุทุมพร
พระบิดาท่าน ฟังเก้าหม่อมฉันก่อน
ฟ้าน้อยอุทุมพร เจ้าเป็นเชื้อพระวงศ์เหมง เจ้าทำแบบนี้ ไม่ผิดพวกไพร่สถุนสกุลต่ำถ้าเจ้าทำแบบนี้เราก็อยู่ร่วมแผ่นดินกันไม่ได้
พระบิดา ฟังเก้าหม่อมฉันก่อนเถิด
มึงมีอะไรแก้ตัว
จะมากไปแล้วนะ
หลักฐานมันเห็นอยู่บนใบหน้า
ฟ้าน้อยอุทุมพรนี่กล้ารังแกน้องเลยเหรอน้องตัวเล็กๆแค่เนี้ย
ความจริงคืออะไรเจ้าก็รู้อยู่
นี่เจ้าแผงฤทธิ์ มึงคิดลาย
ไม่เป็นไรนะลูกแม่
ขอช่าง
ศัลยกรรมแล้วดีแล้ว
ทำได้นอลูก การกระทำ นั้นมันไม่ถูก ยืดหมดความสุขฟุ้งซ่าน เจ้าเป็น เชื้อหงเหมมาราชทำตัวเหมือนขาดตะกอน
มากไปแล้ว
ทั้งที่พ่อ
ต้องมาแก้ตัว
สั่งสอน เจ้ายังไม่วอนหวาดวัน นั้นมึงกับกู อย่าอยู่ด้วยกัน ควรตัดความสัมพันธ์ผู้พ่อ พ่อเจ้าสร้างความผิด ใช้ความคิดไม่พอมันเป็นหัวคอขัดขาน ประทุมพรไร้พ่อ อสรพิษ ทำตัวไม่ผิด อันธพาล
พี่คะเจ้าพี่ดูสิทำหน้าแพทย์ตินเป็นอย่างเงี้ยหม่อมฉันไม่ยอมนะพี่คะลูกหม่อมฉันทุกคนน่ะ
เจ้าทำได้ยังไงเป็นพี่น้องกันแท้ๆมาฟันหน้าน้องมา
อิจฉาน้องทำไมอิจฉาน้องละสิ
ความจริงคืออะไร น้องชายก็รู้ คิดปลำยอดชู เชยชม อายจริงพระพา น้องชายผม ทำสิ่งไม่สม ฟุ้งซ่าน
แก้ตัวไหมคะแก้ตัว
สิ้นความพันผูกทั้งที่ลูกไม่ผิด
ไม่ต้องมาพูด
พ่อท่านใช้สิทธิ์ตัดสิน ลูกมิได้หมาย ตั้งใจมาหมิน จะเกิดราคิน คัดค้าน พ่อท่านโหดร้ายเพียงใช้อารมณ์ ลูกก็ได้แค่ก้ม กราบกลาน
ขอในประเทศเจ้าไปอยู่เมืองหน้าด่าน
ไป พี่คะต้องลงโทษกันอย่างนี้แหละไม่งั้นก็ไม่เข็ดหลาบกัน
ไป
ดูแลพระวรกายด้วย
ไปสิเขาไล่แล้วจะอยู่อีก
เจ้าจำไว้นะ ว่าวันนี้เจ้าทำอะไร สักวันหนึ่ง ความจริงจะเปิดเผย
ไป
หน้าด้าน
เพชรหนึ่งลูกพ่อ